อ้าวสวัสดีค่ะกลับมากันอีกครั้งค่ะร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะคะ พอดีเพิ่งยกลงมาเราก็รีบถ่ายกันก่อนนะคะ กับตัว BISON S4 นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ แต่ว่า weight เนี้ยจะเป็น weight พิเศษนะคะ จริงๆเขามีมา4 weight นะคะ แต่ว่า weight ขายดี แล้วคนก็ตามหากันเนี่ยคือ weight 7คัน7ฟุต weight 12 25 นะคะ เป็น weight พิเศษผลิตน้อยมากนะคะ แต่ ยอดจองนี่แบบถล่มทลายนะคะ ดีไซน์สวยมากนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดของเขาเพิ่งจะออกมาเลยนะคะเพิ่งจะคลอดออกมานะคะ แต่ว่าก็มีคลิป test ของนานาที่แบบเป็น pro tester เนี่ยเอาไป test กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ดีไซน์สวยด้ามจับทรง pin bowling นะคะ ซึ่งเป็นทรงยอดนิยมของปี 2022 นะคะ หลาย ๆ ค่ายก็กำลังทำอยู่นะคะ ซึ่งถ้าถามหนูหนูว่ามันก็สวยดีนะคะ ได้ความ balance ของน้ำหนักคันเบ็ดที่ดีมากนะคะ ตัว weight 12 25 จะผลิตเฉพาะคันท่อนเดียวเท่านั้นนะคะ มันสวยจริงๆ ถือขึ้นมานี่ยังตกใจ คันจะเป็นเนื้อกาไฟนะคะ X คอร์สไปจนถึงปลายเลยเรามาไล่ไกด์กันนะคะ ไกด์จะเป็น guide SiC นะคะรองรับสายเอ็นแล้วก็สาย PE ทนทานแน่นอนนะคะ เป็นไกด์ตีเหยื่อปลอมดีไซน์สวยนะคะ ซองคันก็เท่มากนะคะ สไตล์ญี่ปุ่นมาเลยนะคะ จัดมาแจ่มๆนะคะ แนะนำนะคะ ใครที่มองหาคัน weight ใหญ่นะคะ นี่7ฟุตท่อนเดียวนะคะ weight 12 25 มาทั้ง spin แล้วก็ bait นะคะ BISON S4 จัดให้แล้วนะคะ จัดให้แล้วนะคะ จัดโปรราคาโปรโมชั่นเปิดตัวนะคะล็อตเปิดตัวนะคะสำหรับ weight นี้นะคะ อยู่ 1,490 บาทนะคะ 1,490 บาทนะคะ ค่าท่อ PVC 250 บาทนะคะ โอนเงินก่อนส่งนะคะ ตัวความยาว 7 ฟุตนี่จะเป็นค่าท่อ PVC เป็น 250 บาทต่อครั้งนะคะ เพราะว่าโอ้โดนบวกเยอะมากนะคะ ช่วงนี้ไม่ไหวจริงๆ แต่ถ้าเกิดแนะนำว่าอยากจะประหยัดก็สั่ง2คันหาเพื่อนมาซื้อด้วยกันนะคะ ใส่ท่อเดียวกันส่งให้ได้นะคะ โอนเงินก่อนส่งเหมือนกันนะคะ ก็คันละ 1,490 นะคะ ถ้ามาซื้อหน้าร้านก็รีบหน่อยนะคะ เพราะว่าสั่งไปอย่างละ200คันทุนจริงนะพี่ สั่งไปอย่างละ200คัน weight เนี้ย ได้มา weight เนี้ยอย่างละ20คันน้ำตาจะไหลนะคะ แต่ก็ยังดีกว่าร้านอื่นนะคะร้านอื่นเขาบอกว่าได้แค่5คันเท่านั้น <laughs> weight นี้นะคะ เอารีบลงให้เฉพาะที่ร้านหทัยฟิชชิ่งเลย เพราะว่าสั่งทิ้งไว้ข้ามปีนะคะ เราก็รีบลงนะคะ โอเค ไปเลยดีกว่า